สวัสดีครับทุกคน วันนี้พามาชม หัวเลสกันอีกเนื้อนึงนะครับ ที่ระลึกฉลองร้อยปีหลวงพ่อพัฒน์ หัวเลสรุ่นรวยสารพัดนึกนะครับผม วัดห้วยด้วนนครสวรรค์นะครับ นี้ไปประมูลมานะครับ ชัดๆเลย ไม่ได้แกะซีลครับเขาแกะมาให้แล้ว เป็นเนื้อทองทิพย์ ซาตินนะครับ เป็นไงครับ พูดง่ายๆว่าเนื้อซาตินนี่ ถ้าเป็นลมซาตินนี่สวย สวยทุกเนื้อนะครับผม จะเห็นรายละเอียดลายเส้นนี่ชัดเจนเลยครับผม เห็นไหมครับ เลขโค้ดหกสองห้านะครับผม ดูครับ องค์หน้าหลวงพ่อนี่ ถ้าได้กล้องส่องนี่ สวยงามนะครับผมเหรียญสวยๆเลยเหรียญนี้ ดูครับ เป็นไงครับ สวยไหมครับ โอเคนะครับผม ท่านใดเข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งกดแชร์กดไลค์ไว้นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ